เราข้ามกลับมาที่เกาหลีกันบ้างค่ะ อย่างที่เราทราบกันใช่ไหมคะว่าปัญหาทางสุขภาพจิตเนี่ยพวกไอดอลต่างๆนะคะ คนในวงการบันเทิงเกาหลีนี่เครียดกันมากเลย แล้วก็มีข่าวการฆ่าตัวตายกันออกมาอยู่เนืองๆ ซึ่งล่าสุดนี้นะคะ เจ เดย์ซิก เนี่ยเขาก็มีอาการอย่างนี้เหมือนกัน แต่โชคดีมากเลยที่ประธานของเขานะคะ J.Y.Park นั่นเองให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจมากๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวออกมาค่ะว่าทาง เดย์ซิก เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องหยุดพักการทำกิจกรรมทั้งหมดลง รวมถึงการ comeback ของวงด้วย เนื่องจากมีสมาชิกในวงมีปัญหาทางสุขภาพจิต นั่นก็คือโรควิตกกังวลค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีการเผยออกมาแล้วว่าคือเจนั่นเองเป็นสมาชิกคนที่ป่วยเป็นโรควิตกกังวลค่ะ วง เดย์ซิก เพิ่งจะปล่อย comeback นะคะ Title Track ที่มีชื่อว่า Zombie ออกมา แต่โชคไม่ดีเลยที่ทางวงไม่มีโอกาสได้โปรโมทเพลงเพลงนี้ ซึ่งล่าสุดนะคะ J.Y.Park ซึ่งเป็นบอสใหญ่ของทางค่าย เจ วาย พี Entertainment ก็ได้ส่งข้อความไปบอกกับเจค่ะว่า เขาไม่สามารถหยุดฟังเพลงที่เจแต่งได้เลย จนถึงขั้นฟังเพลงของเจเนี่ยเป็นเวลา สาม วันติดต่อกัน
ทางด้านเจนะครับก็ได้กล่าวคำขอบคุณและก็ได้ขอโทษทาง J.Y.Park ไปด้วยนะครับเนื่องจากเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้วง เดย์ ซิกซ์ ไม่สามารถโปรโมทการ comeback ได้ ซึ่งเจนะครับก็ได้ขอบคุณ J.Y.Park นะครับที่ได้ให้คำปรึกษาที่ดีต่อตัวเขามาโดยตลอด ทางด้าน J.Y.Park นะครับก็ได้ตอบกลับมาว่าสุขภาพของเจนั้นสำคัญกว่าการทำโชว์ และตัวเขาก็เคยประสบกับปัญหาทางสุขภาพจิตเหมือนกัน ซึ่งบอสใหญ่แห่งค่าย เจ วาย พี นะครับก็ได้ขอให้เจผ่านพ้นช่วงเวลานี้ได้อย่างเข้มแข็ง และก็สามารถค้นพบคำตอบที่แท้จริงของชีวิตได้ครับ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะแหมได้กำลังใจจากบอสมาแล้ว
ใช่ครับ
กำลังใจจากแฟนคลับก็ส่งกันเข้าไปนะคะ
อืม
เขาจะได้มีกำลังใจแล้วก็ออกมาทำผลงานเพลงเนาะออกมาโชว์อะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ดูกัน
ใช่ รอติดตามผลงานอยู่นะครับ